สวัสดีค่ะ ณ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่กันที่โรงเรียนสามพรานวิทยาค่ะ เพื่อจะมาถามถึงความรู้สึกนะคะ ของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรกค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ และการเลือกตั้งมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้หรือไม่คะ
อ๋อไปแน่นอนอยู่แล้วครับน้อง
แล้วทำไมต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่ะคะ
ก็การที่เราใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยเหมือนกับว่าเราใช้สิทธิ์เสียงหนึ่งนะครับเพื่อเลือกผู้นำประเทศใช่ไหมครับน้อง ก็คือแบบว่าปัจจุบันเนี้ยก็น้องน้องรู้อยู่ว่าเป็นยังไงใช่ไหมพี่อยากใช้สิทธิ์แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่พี่ได้เลือก
เพราะว่าการเลือกตั้งนะครับก็เหมือนการที่เรานะครับ ไปเลือกผู้แทนที่จะมาพัฒนาประเทศเราครับเพื่อชี้วัดว่าอนาคตของประเทศเราจะไปเป็นยังไงครับ
เวลานี้มันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราต้องใช้สิทธิ์ที่จะไปเลือกคนที่เข้ามาบริหารประเทศของเราเนี่ยให้ดีต่อไปค่ะ
ก็สมมติพี่อายุ18แล้วใช่ไหมคะพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งค่ะเป็นสิทธิ์ของเราที่จะเลือก ผู้แทนมาพัฒนาบ้านเมืองของเราอะค่ะให้ประเทศพัฒนาดีขึ้นนะคะ
และคุณผู้ชมล่ะคะรู้สึกยังไงกับการเลือกตั้งครั้งนี้ และในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็อยากทางโรงเรียนสามพรานนะคะ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆค่ะ ดูคนดูที่การกระทำดูผู้นำดูที่การเสียสละ